เข้ามาแล้วนะคะ มีตั้งแต่เลข สิบเก้า ระวินทาย ห้าสิบสาม หกสิบสี่ สิบ ยี่สิบสอง จำเลขของตัวเองไว้นะ แล้วเดี๋ยวพอครูเปิดโปรแกรมสุ่ม ผู้โชคดีรีบแสดงตัวตนเลยนะคะ ว่าเป็นของเรา อ่า อนิตา เจ็ดสิบเอ็ด สุรดา ยี่สิบสี่บารมี
ผมจะใช้เลขนำโชค
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน
ผมผมผม
เจ็ดสิบเก้า เอ๊ะ มี
เจ็ดเก้า
เสียดา
เลขนำโชค
ย
ได้
เสียดาย
ได้
ใครนะ
พัดได้
อ้าว นราพัฒน์ นราพัฒน์ภูมิมาปรบมือ อ่า ครูให้คะแนนนะคะ นราพัฒน์ หนึ่งคะแนน ศิลป์ครูคลิกให้ หนึ่งคะแนน สำหรับวันนี้ผู้โชคดี